ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy IT นะครับ ช่องที่ IT เนี่ยเป็นเรื่อง Easy สำหรับทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ Share Folder นะครับ จะเป็น Share Folder ที่สามารถแชร์ข้ามตัว Network กันได้นะครับ โดยที่สมมุติว่าตัวเราเนี่ยอยู่กรุงเทพและอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถแชร์ในโฟลเดอร์เดียวกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Share Folder นะครับแชร์ปรินเตอร์นะครับผมแชร์ต่างๆนะครับสามารถแชร์ได้หมดเลยนะครับโดยผ่านทางซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถใช้งาน VPN ได้นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเราเตอร์ VPN ตัวแพงๆกันมาใช้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์ฟรีนะครับผมที่ชื่อว่า radminvpn นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะแชร์ได้เนี่ยเราต้องเข้าไปทำการตั้งค่าตัว sharing setting ก่อนนะครับผมทั้งเครื่องแม่และเครื่องลูกเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องแม่นะครับ ก็วิธีการเข้านะครับให้เข้าไปที่ Control Panel แบบนี้เนาะแล้วก็ให้เราเลือกมาที่ Network and Internet ตรงนี้แล้วก็เลือกที่ Network and Sharing Center ตัวนี้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกที่ Change Advanced Sharing Setting ตรงนี้นะครับ ในหน้าของ Change Advanced Sharing Setting เนี่ยให้เราเลือกไปที่ตรงนี้ครับ Private Network ให้เราเปิด Turn on หมดทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว Public Network เนี่ย ก็เปิดเหมือนกันให้เป็น Turn on แบบนี้ทั้ง 2 ตัวเนาะแล้วก็ All Network เนี่ยเราก็เปิด Public Folder Sharing เนี่ยเป็น Turn on นะครับ ส่วนตัว Password Protected Sharing เนี่ยให้เรา Turn off ปิดไปนะครับพอเวลาเราแชร์โฟลเดอร์กันเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องติด password นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะใช้ password ของตัว Windows เนี่ยก็สามารถเปิดได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำผมแนะนำให้ปิดไว้ดีกว่าจะใช้งานสะดวกกว่านะครับอ่ะทีนี้พอเราเปิด ตัว Sharing Setting ของเครื่องแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปดูเครื่องลูกกันนะครับผมนี่จะเป็นเครื่องลูกที่ผมเปิดรีโมทเอาไว้นะครับเครื่องลูกก็ทำเหมือนกันนะครับเราเข้าไปที่ Control Panel นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Network and Internet อันนี้เครื่องลูกผมจะทำเป็น Windows 10 นะครับเพื่อที่จะได้ให้เห็นว่า Windows 10 กับ Windows 11 เนี่ยก็สามารถแชร์กันได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Windows ที่เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับผมอ่ะเหมือนกันครับเข้าไปที่ Network and Sharing Center นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Change Advanced Sharing Setting เหมือนเดิมนะครับผมทีนี้เห็นไหมตัว Windows 10 มันก็จะหน้าตาแปลกๆกว่า Windows 11 นะครับก็แต่ว่า เจ้าตัว Option ก็จะเหมือนกันนะครับอย่างนี้ก็เข้าไปที่ Private นะครับแล้วก็เลือกเหมือนกันเป็น Turn On ทั้ง 2 ตัวนะครับทีนี้ตรงนี้ Guest or Public นะครับเราก็เลือกเป็น Turn On ทั้งหมดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมาปรับเป็น Turn Off แค่ตัวเดียวก็คือ Password เหมือนกับเจ้าตัว Windows 11 เมื่อกี้เนาะในหน้าของ All Network นะครับ หน้า All Network ตรงนี้นะถ้าเกิดเป็น Windows 10 เนี่ยเราก็ Turn On ให้หมดนะครับเราจะปิดตรงเดียวก็คือ Turn off password protected sharing ตรงนี้เนาะปิดแค่ตรงเดียวก็เหมือนเดิม เราจะไม่ใช้ password ในการแชร์โฟลเดอร์กันแค่นั้นเองนะครับผมก็กด save apply ไปนะครับ อ่ะทีนี้ก็เสร็จในการตั้งค่าของเครื่องลูกกับเครื่องแม่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราไปดูเครื่องแม่กันครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome เลยครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า radminvpn แบบนี้นะครับ กด enter ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเว็บไซต์มาเป็น radminvpn แบบนี้เนาะ ให้เราเข้าไปอันแรกนะดาวน์โหลดฟรี VPN ตัวนี้เลยเนาะ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับฟรีดาวน์โหลดเนาะทีนี้มันก็จะดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราก็จะได้ตัว install มาแบบนี้นะครับผม ให้เราติดตั้งโปรแกรมได้เลยครับดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วเลือก run ครับ แล้วก็เลือก install นะครับ แล้วก็จะได้โปรแกรมตัว radminvpn มาแบบนี้เนาะ ทีนี้พอของใครขึ้นเจ้าตัวโปรแกรมมาแล้วมันปิดไว้แดงๆแบบนี้เนี่ยให้เราเปิดขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้งานได้เนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเครื่องนี้เป็นเครื่องแม่เนี่ยเราก็จะต้อง create network ก่อนนะครับ ให้เรา create network ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างชื่อ network ของเรามาว่าเราจะเอาไว้ใช้งานในชื่อไหนนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะสมมติผมจะสร้างเป็นชื่อ easy it แล้วกัน แบบนี้เนาะ easy it ชื่ออาจจะไปซ้ำคนอื่นได้แล้วก็ใส่ขีดตัวเลขไปนิดหน่อยนะครับ ขีด01 easy it ขีด01แล้วกันเนาะแล้วก็ password ก็ตั้งตามใจเราเลยนะครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ8หลักนะครับ ก็กด create ไปนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นeasy it แบบนี้ขึ้นมาเนาะโอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการ share Folder ก่อนอันดับแรกนะครับ เรามีradminvpn แล้วเรายังไม่มีโฟลเดอร์ที่ต้องการจะแชร์ให้เครื่องลูกใช่ไหมครับ เราก็เข้าไป share Folder ก่อน โฟลเดอร์นี้แล้วกัน ที่ชื่อว่า easy it นะครับ ถ้าคุณต้องการจะ share Folder เนี่ยให้คุณคลิกขวานะครับผมแล้วเลือกไปที่ property แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ sharing นะครับ แล้วก็เลือก advanced sharing ตรงนี้เนาะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้กดมาที่ตรงนี้ครับ share this folder นะครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่ permission ก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าให้เป็น full control นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เอา change ด้วย แล้วก็กด apply โอเคนะครับ แล้วก็เลือก apply ทีหนึ่ง แล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้เราตั้งโฟลเดอร์แชร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาแก้ไข security ของมันก่อนนะครับ เลือกมาที่ security ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ edit นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ add นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า e ตัวเล็กเป็น1ตัว แล้วกด check name ครับ มันจะขึ้นแบบนี้เป็น everyone นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ให้เรามาปรับตรงนี้ครับ allow พวก full control อะไรตรงนี้ปรับให้เต็มนะครับ แล้วก็กด apply โอเค แล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ ทีนี้เจ้าตัวโฟลเดอร์นี้เราก็จะทำการแชร์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรามีโฟลเดอร์ที่แชร์แล้วนะครับ เรามีโปรแกรม radminvpn แล้ว ทีนี้เราก็ไปติดตั้งให้กับเครื่องลูกของเรากันนะครับผม อ่ะเครื่องลูกก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่ะเข้ามาที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ radminvpn นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัวเดิมเลยครับ ดาวน์โหลด radminvpn มานะครับ ทำเหมือนกับเครื่องแม่เมื่อกี้นี้นะครับผม อ่ะทีนี้เมื่อลงโปรแกรม radminvpn ให้กับเครื่องลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกมาที่ Join Network แบบนี้นะครับ แล้วก็ i Network Name เนี่ยให้เราใส่ตามที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ของผมจะตั้งเป็น easy it -01 เนาะแล้วก็ password ที่ผมตั้งเอาไว้เมื่อกี้นี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ แล้วกด join เข้ามานะครับ ทีนี้เนี่ย radminvpn เนี่ยมันก็จะ connect หากันแหละนะครับผมทีนี้มันก็จะเห็นเครื่องแม่ของผม ซึ่งเป็นเครื่องเนี้ยนะครับผมที่เป็นเครื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมตั้งเอาไว้ easy it เนี่ยก็จะเห็นมานะครับผมทีนี้ให้เราสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปสังเกตนิดนึง เครื่องแม่ของผมเนี่ยจะเป็น IP ชุดนี้นะครับ 26.184.1.90 นะครับผมแล้วก็มาดู เครื่องลูกที่ connect ว่าไปเกาะเครื่องแม่ไหมก็จะเป็น เครื่องแม่ก็จะเป็น 26184.1.90 เหมือนกัน ก็แสดงว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแม่นะครับผมให้เราคลิกขวาที่เครื่องแม่นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ share folder ได้เลย ทีนี้มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์ที่ผมแชร์ไว้เมื่อกี้นี้ชื่อโฟลเดอร์ easy it ขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็จะสามารถใช้งานโฟลเดอร์ที่แชร์ไว้แบบนี้ได้เลยนะครับผมโดยที่ เราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในวงเดียวกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมอยู่กรุงเทพตัวเครื่องลูกอาจจะอยู่เชียงใหม่ก็สามารถแชร์กันได้นะครับเป็นปกตินะครับแล้วก็ในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้กับตัวปรินเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น คุณแชร์ปรินเตอร์เอาไว้ที่เครื่องแม่กรุงเทพนะครับ เครื่องลูกคุณต้องการที่จะรับตัวปรินเตอร์แชร์เข้าไปด้วยเนี่ยที่เชียงใหม่ก็สามารถปริ้นออกมาได้เหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมครับ สวัสดี